เจาะลึกชาวราศีพิจิกปี 2565 อิทธิพลของไพ่ 5 ถ้วย ราชินีถ้วย และไพ่ 10 คทา 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยสำหรับราศีพิจิก ยืนหนึ่งในเรื่องของธุรกิจครอบครัว และการงานที่เกี่ยวกับคอมมูนิเคชันการติดต่อสื่อสารงานด้านการขายและการตลาดด้วยนะครับต้นปีถึงกลางปีดวงชะตาฟ้าเปิดจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาและมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆที่อาจจะผิดแปลกไปจากเดิมเดินหน้าลุยคุยได้เลยสำเร็จแน่นอนครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะรักสามเศร้าหรือว่าโลกสองใบช่วงนี้ต้องดูให้ดีที่ขึ้น status ไว้อย่าเชื่อ 100% มีโอกาสขอพรจาก องค์หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมรับพลังธาตุน้ำ จากแม่น้ำนครชัยศรีและอย่าลืมอธิษฐานจิตต่อหนุมานหนุนดวงในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณการแก้ปัญหาและบริวารจงรักภักดีเจาะลึกดวงชะตาทั้ง 12 ราศีปี 2565 กับผมคฑา ชินบัญชรได้ที่เว็บไซต์ mthai.com และช่องทางต่างๆได้อีกด้วยครับ